สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ หลังบ้านของเรา ตอนนี้ ต้นมะเขือยาวออกลูกเยอะมากนะคะ แล้วก็ใหญ่มากยาวมากนะคะ จนต้นเอียงไปหมดแล้วนะคะ ข้างหลังก็มีนี่ ด้านนู้นอีก นะ แล้วก็ตรงนี้อีกนะคะ ก็คือตอนนี้ที่นับนับดูอุ๊ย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 มีมะเขือเปราะด้วย มะเขือเปราะลูกใหญ่มาก เหมือนจะมีหลายลูกด้วยเดี๋ยวนะ เหมือนเคยเห็นตรงนี้อีกหนึ่งลูกใหญ่มาก นี่ หนึ่งสอง มีตรงไหนอีกไหมเนี่ย ข้างหลังเป็นมะเขือยาวอีกแล้ว นี่ข้างหลัง เป็นมะเขือยาว เป็นมะเขือยาว ฝนเพิ่งตกไปนะคะ อืมช่วงนี้ฝนตกเยอะทุกวัน ต้นไม้ใบหญ้าก็เลย ออกดอกออกผลกันเยอะมาก นี่แต่มะเขือยาวของเราคือ ลูกใหญ่แล้วก็ยาวมากๆเลยนะคะ นี่ข้างหลังโน้นก็มีอีก ค่ะแล้วก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ด้วยความที่มันออกตรงกิ่งด้านบนนี่นะคะ นี่ ยาวเช่นเดียวกันทำให้ต้นไม้เอียงต้นนี้เอียงเลยนะคะ นี่พี่ปอมก็เลยเอา ถุงถุงดินนะคะที่ต้นไม้มันตายไปแล้วเอามา รอง ต้นไว้นะคะไม่ให้ต้นมันล้มเพราะว่า ผลมันใหญ่แล้วมันก็หนักมากนะคะมันก็เลย ทำให้ ไปบะไปทำให้ต้นไม้มันเอียงนะคะ นี่แล้วเดี๋ยวให้ดูต้นอื่นๆด้วยนะคะตรงนี้ก็จะมีพริก พริกเราก็ออก ออกลูกนะคะออกลูกออกเม็ดออกผลแล้วนะคะหลายอันเลยนี่ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก ต้นนี้รู้สึกจะดกกว่าเขาเพื่อนแต่ต้นอื่นรู้สึกจะไม่มีเม็ดเลยแต่ว่ามีดอกนะคะ มีดอกแต่ว่าไม่มีเม็ด อันนี้ต้นนี้ก็รู้สึกจะเหี่ยวเหี่ยวไม่รู้เป็นอะไรเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเราพบว่ามันมีเหมือนคล้ายๆก้อนอะไรไม่รู้เนี่ยมา มาอยู่ตรงโคนต้นไม่รู้ว่าติดเชื้อราเชื้อโรคอะไรหรือเปล่า แต่ว่าต้นอื่นไม่มีนะคะก็เนี่ยแข็งแรงดี นะคะแต่ว่าต้นเนี้ยดกดกที่สุดเนี่ย ห้าหกเม็ดนะคะยังไม่ได้เก็บเลย ส่วนต้นนี้ก็มีแต่ดอกเหมือนกันยังไม่มีเม็ด นะคะ นี่มีมีมีเหมือนกันเริ่มโผล่มาละ นี่เริ่มโผล่เม็ดมานิดนึงแล้ว อ่า เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆออกกันตามมา แต่ต้นนี้สองต้นนี้ไม่เห็นมีไม่มีลูกเลยนะคะ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่ามันคือพริกอะไรยังไม่เคยเห็นลูกมันเลยเนี่ย มีหนึ่งสองสามต้นนะคะ มีแต่ดอก เนี่ย มีแต่ดอกเต็มเลย แต่ว่ามันยังไม่มีเม็ดนะคะ แล้วก็นี่กะเพราเริ่มแตกยอดแล้ว วันก่อนเราตัดไปทำกะเพราแล้วหนึ่งครั้งนะคะ นี่ก็เริ่มออกดอกออกอะไรแล้วก็แตกยอดแล้ว แต่ใบยังเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวต้อง ช่วงนี้ฝนตกก็เลย พี่ปอมก็รดน้ำวันละครั้ง บางวันก็ถ้าฝนตกเยอะๆก็ไม่ได้รด นี่นะคะ โหระพาเราก็แบบ ต้นใหญ่โตดีมาก นี่ต้นที่คุณพ่อเอามาเนี่ย เริ่มใหญ่ละ นี่สองต้นนี้คุณพ่อเอามา ส่วนต้นเดิมนี่คือของคุณแม่นะคะ ก็ แตกพุ่มใหญ่เลย ตอนนั้นเราก็เพิ่งมาตัดไปประมาณสองสามตัดไปทำอาหารสองสามครั้งแล้ว นะคะ ก็จะแบบก็จะต้นเหมือนใหญ่ขึ้นนะคะ จากต้นตอนที่คุณพ่อเอามาจะต้นเล็กๆแค่นี้ ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ ดูสาระแหน่ซะก่อน คือ